บ้านสไตล์ไทยประยุกต์ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปด ตารางเมตร ลักษณะตัวบ้านชั้นครึ่ง โครงสร้างยกสูง ดีไซน์แปลนพื้น แบบเล่นระดับ ทำให้บ้านดูมีเอกลักษณ์ หลังคาเลือกใช้ทรงมะนิลา พร้อมติดตั้งยอดจั่ว ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ความสวยงามแบบบ้านไทยๆ หน้าบ้านประกอบไปด้วยเฉลียงอเนกประสงค์สำหรับนั่งเล่น พูดคุยหรือรับแขก นอกจากนี้ยังมีโรงจอดรถพร้อมใต้ถุนไว้จอดรถ และรองรับกิจกรรมภายนอกอื่นๆ ในด้านการตกแต่ง ผนังภายนอก เลือกใช้โทนสีครีม ฐานบ้าน เลือกใช้โทนสีแดงอิฐ ปิดมุมบ้านด้วยไม้ซ้อนชั้นโทนสีน้ำตาล ผนังระบายอากาศบริเวณจั่ว ก็เลือกใช้งานไม้โทนสีน้ำตาลเช่นกัน เมื่อเดินเข้ามาจากประตูหน้าบ้าน จะพบกับห้องโถง มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างขวาง ตกแต่งผนังด้วยโทนสีเหลือง ปูกระเบื้องสีขาวเรียบ พร้อมติดตั้งฝ้าเพดานหลุมดีไซน์สวยงาม เนื่องจากเป็นบ้านที่ออกแบบพื้นที่เล่นระดับ ทำให้พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านดูไม่จำเจ เพิ่มมิติของมุมมองสายตาแก่ผู้อยู่อาศัย ภายในห้องนอนมีการตกแต่งลักษณะเดียวกันกับห้องโถง เน้นความเรียบง่าย และอากาศถ่ายเทสะดวก ห้องครัวเลือกใช้โทนสีฟ้าอมเทา ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวทรงตัวแอลชิดผนัง พร้อมหน้าต่างระบายอากาศ และทางออกสู่หลังบ้าน ห้องน้ำของบ้านหลังนี้ เรียกได้ว่ามีความพิถีพิถันในการออกแบบไม่น้อย โดยผนังของห้องน้ำเลือกใช้กระเบื้องแบบหยาบ ผสมผสานกับกระเบื้องลายหินธรรมชาติ ตัดด้วยโทนสีดำของพื้นห้องน้ำ